รู้หรือไม่ว่าต้นมหาหงส์สามารถทานได้แล้วก็มีสรรพคุณทางยามากมาย อย่างเช่นแก้ทอลซิลอักเสบ บำรุงไต ขับลม กระตุ้นน้ำย่อย แก้ท้องอืด แก้กระษัย และมีสรรพคุณทางยาอื่นๆอีกมากมาย จะนำเหง้าหรือหัวมาต้มเป็นชาดื่ม หรือจะนำหัวมาปอกเปลือกทานเป็นเครื่องเคียง รสชาติเผ็ดเล็กน้อยแก้เลี่ยนได้เป็นอย่างดี แม้กระทั่งหน่อของมหาหงส์ก็สามารถนำมาต้มจิ้มน้ำพริก รสชาติก็อร่อยไม่แพ้หน่อข่าอ่อนเลยค่ะ และในคลิปนี้ยายแต้วจะนำเหง้าและก็หัวไปต้มเป็นชาดื่ม ขุดมาแล้วก็นำไปล้างน้ำให้สะอาด ถ้ามั่นใจว่าสะอาดดีแล้วจะใช้ทั้งรากต้มเลยก็ได้ค่ะ แต่ยายแต้วจะปอกเปลือกออกก่อน แล้วก็ทุบพอแตก จากนั้นก็นำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟ แล้วเปิดไฟแรงรอให้เดือด ปริมาณของน้ำที่ต้มก้อนน้ำดื่ม1ขวดใหญ่ มหาหงส์ก็ประมาณ1เง่าหรือประมาณ100กรัม พอน้ำเดือดก็นำหัวมหาหงส์ลงไปต้มเลยค่ะ และใส่ใบเตยลงไปเพื่อเพิ่มความหอมให้กับน้ำชา ใช้เวลาต้มจนกว่าน้ำจะเหลือครึ่งหนึ่ง เพื่อให้ตัวยาขับออกมาจากหัวมหาหงส์ให้ได้มากที่สุด และวิธีดื่มก็สามารถดื่มได้3เวลาก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ ถ้าดื่มบำรุงกำลังก็สามารถดื่มได้เรื่อยๆ หรือว่าจะดื่ม5วันหยุด3วัน หรือจะดื่มตอนที่มีอาการพออาการบรรเทาลงแล้วก็หยุดดื่ม และสำหรับรสชาติดีดื่มง่าย แล้วก็มีกลิ่นหอมๆด้วยค่ะ